อันนี้แต่งหน้าอะไรคะ
อันนี้คือแต่งหน้ายิปสติก
เหรอคะ อืมไหนทำให้พ่อดูหน่อยทำยังไง โอ้ค่อยๆทานะอย่าให้แดงเกินไปนะคะ
เค
ปากไม่แดงแรงไม่มีเหรอคะ
ไม่
ไม่เหรอแล้วพ่อแต่งได้ไหมคะ
พ่อเป็นผู้ชายไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ พ่อหนูเป็นผู้ชายแต่งไม่ได้
โอ
พ่อหนูไปเอาอุลตร้าแมนเล่น
โอเคโอเคโอเคได้ได้ไหนทาปากไงคะ
ถ้าปากแบบนี้น้องจะจอดท่านน้องหนู
อืมใครสอนเนี่ย
แม่ในจอนว่าทาแล้วก็
อือหือทาแล้วปึ๊บ ไหนปัดแก้มหน่อยปัดแก้ม อืมอืม
แบบแก้ก็แบบนี้แล้วก็มาเด็กก็เป็นแบบนี้
เอ่อหมดยังครบหรือยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
อันนี้ไว้ใช้สำหรับไปโรงเรียนใช่ไหม
โอเคค่ะ
อันนี้ไว้ใช้ไว้ ไว้ล้างเครื่องสำอางออกจากหน้า
อ๋อ
แบบ แบบจะอาบน้ำแบบจะถูสบู่ถูแก้แบบเนี้ย
เออ
ก็ต้องล้างก่อน
อ่าล้างค่อยๆนะ อืม อันนี้ใครสอนคะ
อันนี้ไม่ได้สอน
โอเคทำเบาๆค่ะไม่ต้องทำเยอะนะ เออ อ่ะปิ๊งปิ๊ง อือหือ อ่ะเก็บของ
อันนี้ไว้ใช้สำหรับ ชา นิ้วนิ้วนิ้วนี้นะโอเคไหม
อ๋อทาเล็บโอเคไว้ทาเล็บ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะบ๊ายบายก่อน
บายบาย